สวัสดีครับ ต้อมจะพาไปเชียงใหม่ ไม่ไปดิ เออ ไม่ให้ความร่วมมือเลย อันนั้นปิ่นนะ อันนั้นแม่ปิ่นนะ อันนี้พ่อปิ่นนะ กว่าจะไปได้มันเตรียมของทุลักทุเลชิเป่งเลย จะกลับบ้านไปเที่ยวหา คุณปู ปูอะไรเป็น
ปูอย่างเจ้า
เฉย
พูดดังๆหน่อย
เฉย
อุโส โอเค ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับผม ไป แล้วมาลุ้นกันว่าจะไปถึงไหน อีตัวนู้นไม่ค่อยอยากไปมั้ง
ก็ไปก็ไปเลย
เออ เขาไม่ได้เอาเบ็ดไปซะหน่อย ทำไมไม่ยิ้ม ฮะ
นี่คืออะไร
อ๋อ อันนั้นคือ อ่า อะไรไม่รู้แหละ โอเค แค่นี้ เราพบกันที่นู่นเลย อร่อยไหมคะลูก เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วยัง
ตับ
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้าน
บ้านอยู่ในบ้าน แล้วกลับไปหาแม่ไอหายายเนาะ ยายอยู่ไหน
ยายอยู่ฮะ
แพร่
ที่ไหน
อยู่แพร่
ดูที่
อืม แล้วปิ่นทำอะไรอยู่เนี่ย
หนังเยอะ
ขนมอะไรอ่ะ
หนังเขาเยอะ
ขนมช็อกโกแลตเหรอ อร่อยไหม
อร่อย
หรอ ตีตืด เดี๋ยวกล้องเข้าไปโขกหน้ามันจังเลย หน้ามันกลมจังเลย ยุงยิงยุงยิง
ขอไปขวด
เอาแล้วหืม หืม
พี่บิน ถ้าเกิดแบบปวดชิงชองบอกแม่เด้อ
หืม หืม
ทิ้งช่องก่อนไป
ถ้าเริ่มเริ่มชิงชองนะปวดชิงชองนะ
นี่ช่องก่อนมาค่อยไป
ทำฉีดปฏิทินต้อง
เออ แล้วมันจะฉีกกันตัดเอา
ทำไง
จะตัดไปทำเป้าปืน เห็นมีตั้งหลายอันเนี่ย มันจะที่
มันดูเขาอ่านไปแล้ว
เอาปิ่นไปล้างหน้าล้างตาเร็วเร็วเร็วปู่จะเข้านอนแล้ว ปู่จะหนีไปนอนแล้ว
ได้
ได้เวลาสื่อ
ไปไปล้างปากล้างไม้ล้างมือนั่งยองๆสักรอบเอ้ยกระบะขี่เอาไปยังอ่ะ
เออแต่
เออไปเอาส้วม
เออนั่นเนาะ ลืมเลยนั่นนั่นนั่น
ไปหาที่เก็บเองแล้วทีเนี้ย
เอาเลย
ก็เออ
ไปปิ่นไปฉี่กับแม่ไปล้างปากกับแม่อีกรอบนึงไป
จะชี้ดับเบิ้ล
ไปเอ้ย
ดับเบิ้ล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  แย่ แย่
อย่ากลับแล้วปะ มากอดปู่ก่อน หอมแก้มปู่ด้วยนะ เอ๊ะ ไอ
นะขึ้นมาปู่ไม่ลงไป
ฮะ หอมแก้มปูก่อน
ไปให้ปู่กอดหน่อยปู่อุ้มหน่อย
เร็วๆไม่งั้นไม่พากลับบ้านแล้ว
มาลูกโอ้ย
กอดปูกอดปู
มาไม่ถือมาหน้าหนาวนะจะได้ไม่ร้อนนะ อืม
หายหอมแก้มปูน้อย
อืม
หอมแก้มปูน้อย
กินส้มๆบูดๆกินส้มๆบูดๆอ่ะ
หอมแก้มปูน้อย ฮะหอมแก้มปูก่อน
อ่าอ่าอ่า
หอมแก้มปูก่อนเร็วๆ
เป็นยังมันมาหอมมันเป็นยัง
อืม
กินส้มๆบูดๆเว้ย อืม
ฮะ
เหี่ยวมันออกมันเล่นไป
วาง
มาแล้วนะครับ เอ้ย
เอา
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลน์
กอดลูกต่อ กอดได้หายคิดถึงก่อนเร็วๆ
โอ้โหไอ้เท่าบัวละ
อืม มันยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะเดี๋ยวเหมือนเขาเร็วอีกอ่ะ
พ่อก็อยู่โคตร ได้เลย
อืมพอเร็วกว่าต้องจะหยุดร้องไห้นู่นแยกป่าห้านู่นน่ะ มากอดอีกทีนะ
โอ้โห อ๋อพอละพอละ
อืม
อืมอืม
ให้มันกลับไปอีก
ไป โอ้พ่อด้วยถือ
บิ๊กก
โอ้
บิ๊กบิ๊กกไม่ใช่พี่ตา
อ่าปีนไม่ต้องขึ้นรถ
ถือนั่นแหละ
เขาจะลงไปแล้วเนี่ยแม่ถือ
เป็นถือ
แม่ถือ คุยกันคุยให้เห็นตัวเองนะคุย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
วันตะดาฮุด
อืม อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตกหัวแล้ว
สองขวบแล้วค่ะคะ
ตามได้จอ
ฮะ
ตามได้จอ
บ่ได้เดี๋ยวของปอต้อมตก ตัวนี้มันหลายบาทนะเนี่ย กล้องกล้องกล้องที่ปอต้อมถ่ายนี่นะโอ้ยหลายบาทเลยนะเนี่ย มันแพง
เขาปีนป่าหาเบอร์ได้จอ
บ่ได้เดี๋ยวปอต้อมแป๊บเดียวเดี๋ยวปอต้อมกระเซ็นแล้ว
จะไปตัว
ไม่ได้
พี่หลับบินตับมือบ่ เฮ้ยว่าไงแล้ว
ไม่ได้เนี่ยปอต้อมมา
มา
ชาเขียวใส่นี่ดีกว่า
แล้วเนี่ยก็
ไหน ปีตานั่งตัวนี
อืมตร่งนี้เหรอ
ปีตานั่ง
นั่งไหน
นั่งตัวนู่น
นั่งตรงนู้น อ๋อ
มีที่นั่งตัวเนี่ย
อืม
มีที่นั่งตัวปะ
น่าหันก็
มีที่นั่งตัวเนี่ย มีที่นั่งตัว
เปิ้นจะไปนั่งเปิ้นจะไปนั่งตรงนู้นมีที่นั่งด้วยนะ
อ่ะลงมาลงมา
อ่ะ
ลงทางแม่นู่น มีที่นั่งด้วย อยากลงก็ลงมาเลย ไม่ดับแล้วเดี๋ยวร้อน อ่ะ อยู่นู่นก็วิดีโอหากันทุกวันอ่ะ
กลัวเหรอ
ใช่ ชาอันอัน พ่อสั่งแล้วปิ่นไม่ต้องชี้แล้ว พ่อสั่งช็อกโกแลตให้ปิ่นแล้ว
มีเอานี่นะ
เฮ้ย พ่อสั่งแล้ว ขออย่างเดียวอย่าเมารถพอ
เออ
ห้ามอ้วกขามาก็อ้วกรอบละขากลับจะอ้วกแบบไม่รู้ ไม่เยอะมันมันขี้เมา แต่รอบนี้มันน่าจะปรับตัวได้ละมันเมาปุ๊บรู้สึกว่ามันจะนอนเลย อ๋อเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นชิงช้าป่ะ มันร้อนอ่ะชิงช้า
อย่ามันยิงตัวนะ อย่ามันยิงตัว
เออ ไปอ่ะไปเดี๋ยวเราจะกลับแพร่กันแล้วเย้ไป บายบายกล้องหน่อยแพร่แล้วเออบายบายเชียงใหม่
บาย บายเชียงใหม่
บ๊ายบายเชียงใหม่
เออ
บายเชียงใหม่
แล้วพบกันใหม่นะ
เขาทำไมนะ
สวัสดีค่ะ
ฮ่าฮ่า
ขี้หมา
ฮะ
อืม
แต่เนี่ยจะต้องจะไป
โอ้
ป่าชน จะโดนโดนจีรัน
อะไรกันในสองคนเนี่ยฮะ พูดไม่หยุดเลยเนี่ย
ปีนปากนะเค
ตอนนี้นะออกเดินทางจากบ้านที่หัวลินสิบโมงนะครับผม ดูที่จะถึงนู่นกี่โมงนะ แล้วสองแม่ลูกนี่ก็ยังไม่หยุดปากกันเลยนะฮะ ไหน
บ่ใจบ่ใจแม่เนอะ
อ๋อลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่นะคะคุณลูกค่ะเออคุณลูกค่ะคุณลูกปากนักค่ะ
ลูกคนเดียวเหรอ เออ โอเคเดี๋ยวดูก่อนเนาะระหว่างทางเราจะแวะไหนกันบ้างนะครับ
พูดมาก
อันนี้ก็ไม่รู้ถ่ายถ่ายไปงั้นแหละไม่รู้จะเอาไปลงไหนเหมือนกันนะ
อืม
ไม่มีเรื่องไม่มีราวนะก่อนมามันก็
จะครับ
วุ่นวายกวนประสาทนะเลยไม่อยากจะถ่ายอะไรเลยนะ
ไข
แม่มันนั่นแหละ
เปิดไปวุ่นวายอย่างตอนไหน
อือหือโดนขี่ออกมา
ฮะ
ทำเขาโมโหเลยไม่อยากถ่าย
โมโห โมโหอย่าง
ไม่ต้องละแค่นั้นแหละบ๊ายบายจุ๊บๆอันนี้เราก็ถึงแยกดอยพระบาทอะไรสักอย่างนะฮะ หนูปิ่นก็หลับมายาวเลยตอนนี้ เป็นไงบ้างลูกเมาหัวไหม ไม่เมาเนาะหลับสบายไหม แล้วนอนต่อนะ พ่อคิดว่าน่าจะอีกกี่กิโลเดี๋ยวพ่อกดดูก่อน อีกประมาณร้อยโลถึงบ้านแล้ว บ๊ายบายหน่อย เอ๊ะ พูด ถึงแพร่ถึงแพร่แล้วค่ะ
กินให้ค่ะ
พูดดีๆพูดดังๆ
กินให้ด้วยค่ะ
อีกทีนึงถึงแพร่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ถึงแพร่แล้วครับผม
เนี่ยใจจับผม
ถึงบ่ายสองนะใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมง ค่อยๆมาเนาะโอเคขนของเข้าบ้านก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย